แชทเพื่อนใหม่เด้งขึ้นมาบน Messenger ถ้าหากเราต้องการปิดจะต้องทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดการแจ้งเตือนแชทบน Messenger กันสำหรับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเวลาที่มีคนรับแอดหรือว่าเรารับแอดคนอื่น จะมีแชทเด้งขึ้นมาว่า จุดๆแชทกับเพื่อนใหม่กันเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากเราต้องการจะปิดไม่อยากให้แชทตัวนี้เด้งขึ้นมาอีก เดี๋ยวเรามาทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Messenger จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวา ขออภัยค่ะ ขีดสามขีดมุมบนซ้ายมือ และกดไปที่ฟันเฟือง จากนั้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น หาคำว่าการแจ้งเตือนและเสียง การแจ้งเตือนและเสียง ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งที ทีนี้ให้ทุกคนเลื่อนสายตาลงมาค่ะ เกือบจะถึงด้านล่างเลย จะมีคำว่าการแจ้งเตือนเพื่อนใหม่ แชทนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อเรามีเพื่อนใหม่บน Facebook เพราะฉะนั้นให้เรากดปิดการแจ้งเตือนเพื่อนใหม่นี้ค่ะ กดปิดไปเลย โอเค ทีนี้นะคะพอเรากดปิดเวลาที่เรากดรับแอดใครหรือว่าใครรับแอดเรานะคะ ก็จะไม่มีแชทดังกล่าวเด้งขึ้นมาอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ